เมพุทธเตชะสารตนตย มิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานารายปรเมสวราสิทธิพรหมาจอินทาจจตุโลกาภิรักขตาสมุทาภูตาคังคาจะสาพชัยปสิทธิภวันตุเตชัยชัยกรณีกรณีอุทติอุทตินาทินาทิชัยชัยคัคคณตลนิสยนิลยสยเสระสุเมรุราชปนราชีชัยชัย พีระโสพินาเกณฑนาคีปิสาจะภูตากาลีชัยชัยตุนิมิตโรคี สิงคีสุธาคานามุขชาชัยชัยรุณมุขสาตราชัยชัยจัมปาทินาคากุราคันตากังชัยชัยคาชาคานาตุรังคณสุกราภูชาคาสีหาพยาคาทิปะชัยชัยรุณมุขยาตราชินเสนารีปุปุณสุติรติชัยชัยสุขาสุขาชีวิชัยชัยธรณีตาเลสทาสุชัยชัยชัยธรณีสานาติสทาชัยชัยมังกรยะภวะเคชัยชัยวรุณยะเคชัยชัยรักเสสุรภูชเตชาชัยชัยพรหมเมนทคณาชัยชัยราชาธิราชชัยชัยชัยปะตวิงสาปังชัยชัยอรหันตังปัจเจกพุทธสาวกังชัยชัยมเหสุรังคหโรหรินทเทวาชัยชัยพรหมาสุรโคชัยชัยนาโควิรุณโกวิรูปโกจันทิมาราวินโทจาเวนตโยจากุเวโรวารุโนปิจาอภิวายโยจาปาสุนาโหกุมารโรคาตารัตโกอัทรสมหาเทวาสิติตาปัสสะทโยเอสิโนสาวกาสะเตช ราโม ภวันตุโน ชัยธรรมโมจาสังโฆจาตัสสะปะโรจาชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะโสติภวันตุโนเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุโนชัยมังคลังชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมาราสจปาปิมาโตปราชัยโยอุงโคชัยยุโพธิมันเดปะโมทิตาชัยยตตาพระมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมาราสจปาปิมาโตปราชัยโยอุงโคชัยยุโพธิมันเดปะโมทิตาชัยยตตาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโต อายังมาราสจปาปิมาโตปราชัยโยอุงโคชัยยุโพธิมันเดปะโมทิตาชัยยตตาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโต อายังมาราสจปาปิมาโตปราชัยโยอุงโคชัยยุงโพธิมันเดปะโมทิตาชัยยตตาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโต อายังมาราสจปาปิมาโตปราชัยโยอุงโคชัยยุงโพธิมันเดปะโมทิตาชัยยตตานาคคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโต อายังมาราสจปาปิมาโตปราชัยโย อุงโคชัยยุโพธิมันเดปะโมทิตาชัยยตตาสัพพคณามเหสิโน สุนันตุพุนตุเยเทวาสมิงทาเนอธิคตาทีกายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัมปทาราคันตุสัพพสัตตานังราคัน ตุชินาสาสนา ยากาจิปาทนาเตสังสาเพปุเรตุมโนราธายุตกาเลภวาสันตุวาสังวาสาวลาอากาโรคาจุปัทวะเตสังนิวาเรตุจะสัมปทากายสุขังจิตตสุขังอาหารันตุ พี่น้องเรา สายบุญ ที่มาประชุมใน วันนี้ รวมพิธี สั่งสมบุญ เพื่อบำเพ็ญบารมี สวดมนต์ภาวนา เพิ่มคุณค่าให้ชีวิต ทุกคนมาวันนี้ จงโชคดี ทุกทุกคน สุขภาพพลานามัยทางกายใจ ให้สุขี ด้วยผลแห่งความดี ชีวิตนี้จงเจริญ กราบลา ทั้งพระพุทธและพระธรรมพระสงฆ์พร้อม ด้วยจิตอันนอบน้อม พวกเราพร้อมกันกราบลา สิบนิ้วน้อมวันทา กราบงามงามลงสามที หันคาถา นิมายัง พันเต อาปุชามา ภาหุกิจามายัง ภาหุการานิยัง ภาหุกิจามายัง ภาหุการานิยัง
ยัสสะกาลิตุเมกรังมัญญา
สาธุพันเตนิพานะปัจจโยโหตุ
เรียกกันในโลกยุ